Chicken.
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 Chicken. บายดี บายดี
ฮัลโหล ฮัลโหล
Say hello.
Hi ฮัลโหล
ไป
สบายดี สบายดี สบายดีเพิ่นว่าหยังเกาะ
Chicken.
ซิกเกนแม่นว่าบอด
แม่
ฮะ
แม่น มาดู
Chicken.
ซิกเกน
Chicken.
แม่นบ่ ซิกเกนได้จะว่าซิกเกนบ่บอด
ไก่
<laughs>
Chicken.
สบายดีพี่น้องสบายดียามแลง โอ้ มื้อนี้บ่ได้ไปไสอยู่เฮือนอยู่ซ่านเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตามเฮือนตามซานพี่น้อง ซักผมซักผ้ามื้อนี้บ่ได้ไปไส อากาศร้อนร้อน ร้อนจะส่ำเดือนสี่ลาวเลยได้พี่น้องเอ้ย คันเป็นเดือนสี่นี่สิบ่ส่ำลวกผักเพราะว่านี่ความอ่อนความเพลีย <coughs> มีแต่ปลาเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเฮ็ดตั้งแต่ตื่นนอนพู้นยังบ่ได้อยู่ได้เซา นั่งขี้โคขี้โคด เอ้ย บ่เลิกว่าเป็ด เป็ดกระต่ายเจ้าห้องอึกกระถึกละได้
ครับท่านได้แล้ว
เฮ็ดประตูพี่น้องเฮ็ดประตูให้เขาเจ้า เฮ็ดประตูประตูให้แม่เฒ่า
วิ่งไป วิ่งไป
เอาเสื่อมแล้วบ่นี่เฮ้ย เสื่อมเบิดแล้วบ่นี่
นะเหลือหัว
เออ
เหลือหัวกับเอ็นกลาง
มัน มันบ่แล้วก็
มันก็โอ้มกับบ่แล้วแหละ
บ่บ่แล้วก็เลิกก่อนมันค่ำเลยเฮ็ดตั้งแต่ตื่นนอนพู้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ได้อยู่ได้เซามื้อนี้บ่ได้เหยียดเอ็นพอดีบ่มื้อนี้
เหยียบลองไฟดับนี่
ไฟดับแล้วไปเหยียดนอนตึงลงในเปนะ อืม
บ่ได้มาเหยียบ
หึ นี่ละ
สบายดีพี่ สบายดีพี่น้องสบายดีป่ายุ่ง
หยัดยังลงนะ ขนมโอ้ย
ไก่
มาเผาพอก็กินขนมไปนำ
เอาอีก
หืม
เอาอีก
ยังก็
เอาอีกเหรอ
อิ่มเลยอิ่มแล้วก็ไปให้น้อง
หมูเผา เผาไฟแล้วมาคอนเล่นเกม
ฮะ
คอเล่นเกม
มาคอเล่นเกมเผาเผาไม่ได้เผาซื่อๆ เอ้ยลูกสาวหล่าเอ้
มาเล่นเกมไว้
ย เอ้ยลูกสาวหล่าหันมาบังดูหาผมน่ะ ป้าขยุงได้เห็ดงามๆเนี่ยตี คนกับคนบักงามเนี่ยผมปตึกสึก
ตั้งแต่บ้านยังมัน
เอ้ย
บ่ได้มา
บ่ได้มาด เอ้ยอีหล่าเป็นสาวแล้วเฮ้ย เบิ่งหน้าเพิ่นในในกล่องในเป็นสาวแล้วเกี่ยงไฟลอยอยู่ เอ้ยแขวบัดบ่ม
ช่วยี
แขวบัด
แต่ว่าบอกแล้ว
ป่งในสาย
เอาบอกแล้ว
ในสาย
อ่า
เออเริ่มป่งเลยในสายอ่ะดูค่ะ
อ่า
ผู้ปออ่ะ
อ่า
ผู้แขวมาแง่ปอแขวมาแง่ยังแขวเป็นแมง
อ่า
ถ้ามันบ่หลอนสิได้ไปให้หมอได้ถอนออกให้
อ่า
เบิ่งค่ะ
เจ็บแต่ว่าได้เจ็บมาถูก
เบิ่งค่ะอ่ะ ผู้ปอ
หาบ่ แถวโค้ง
แขวโค้งนั่นแหละถ้ามันบ่ออกสิหมอผู้บ่ได้ถอนให้ค่ะ
บ่มันเจ็บแถวแถว
ป้าใบโพข้างนี่ข่อยบ่ทันได้กวดเนาะเฮ้ย เต็มทีบเต็มแดน ทางไหนก็ให้เอื้อยอุ้มอ่านหนังสือให้เอื้อยฟัง
อ่ะพี่
<laughs> มึงดูผู้พี่น้องมีแต่กองไผ่
สอนภาษาอังกฤษด้วยนี่นะ
กวาดใบตอง ตัวมายังเฮ้ยเท้า มายัง อืม
สวัสดีพี่น้องกำลังว่าสิกลับแล้วทำแล้ว <laughs> กำลังมาแต่เฮ็ดเวียกอยู่เฮือน
เออ ก่อตินถาดบ่
แล้วจะ บ่บ่ได้ทาดเราเฮ็ดเฮือนเฮ็ดเฮือนให้เราหั่นนะ
R
เออ เฮือนไม้หรือเฮือนอะไรยังเพิ่นเอาเออ
ก็เลยยัง
ก็ได้ว่าเฮือนแบบเป็นเฮือนปูนเฮือนสาร
ยังบ่ทันแล้วอยู่ เราจะได้เฮือนไม้ตั้งแต่ผู้
U
เราทันเสียเรา
อืม
กำลังหา
ปุกอยู่ใส่เฮือนใหม่แล้วนะในแคม
V
ถาดทางใดเอามาวัดพี่หรือเอาไว้อยู่หุ่น
อยู่ข้างทัดนั่นลูกชายเพิ่น
W S
ไผลูกชาย
ทองใบเด้
เอา
Y
มีถาดแล้วบ่นั่นน่ะ
มีแล้ว
ถาดอยู่ในไสน่ะเฮ้ย
อันนี้แค่ให้หน้าทั้งลุ่ม
เออ
กำลังเฮ็ดบ่ทันแล้วทำดอกเฮือนก็ได้
เออเพิ่นสร้างไว้เพิ่นบ่เอาถาดเพิ่นอยากเอาเฮือน
แม่น แม่น
อันคล้ายๆศาลน่ะพี่น้องแต่ว่ามันเป็นตูบน้อยๆเนาะเฮ้ย
เฮือนไม้
แบบ
มันเป็นอะไรคะ
ตูบเก็บกระดูกนั่นเด้ลูกน้อยๆเสาเดียว
แต่ก็มันเป็นแบบชั้นน่ะแต่มันก็
มันคืออยู่ใน
เอาไม้เฮ็ดอะนะ
ว่าสิเอาเสาเดียวหรือหรือ
วัด
เสาเดียว
สองเสาเฮ้ย
เสาเดียว
คือบ่เอาสองเสาสี่เสาให้เราโลดแบบเพื่อนเก็บกระดูกหั้นนะ
แต่นั่นก็แบบชั้นน่ะเอาขึ้นมากับ
มันมีกระดูกข้างใน
กำลังใส่ข่าวใส่หยังบ่ทันแล้วดอก
เออ ของเราอยากได้แบบนั้นต้องเฮ็ดดีๆคืออย่ามันหักเด้เสาเดียวบัดควายไปส้นเห็นอะไร
<laughs> เสาเดียวโอ้เสาใหญ่เลยเสาเฮือนสำเสาเฮือนเลย
อืม อืมอืมอืม
มันแค่แห้งมันเหรอ
พวกกันแต่มีแต่ไม่ดูไม่แดง
เอ
เงินก็ได้
อเออเออเพิ่นสั่งไว้อีกเพิ่นว่าอยากได้ถาด
แม่น
เพิ่นอยากได้อันเฮือนไม้
แม่น
โอ้ คักแล้วซะนะเฮ้ยแบบบ่ต้องซื้อแล้วเนาะ
เออ
ประหยัดงบไปนำแม่เฒ่าเพิ่นก็
เงินไม้เขาครับ มันถ้าเป็นซื้อเงินไม้มันราคาแพงได้ถ้าซื้อแบบถ้าใส่แบบไม้แบบนี้นะเป็นพวกไม้ดูไม้แดงนี่นะ
อืม อืมอืม อืม
แล้วท่านครับแล้วถามเด้อ
โดยโดย
ตายไร S S
เดี๋ยวจักแมทนั่นน่ะ เดี๋ยวจักแมท
G
E
U
H
S
H
ไปสิไปต้องเฮาแบบเนี้ย
N I
I
S
J
J J J
J Q
J Kangaroo. S I
Lion
M Monkey
Monkey
N Nurse
O
O Over
O P
B R B U
Q
S
หึ
R Ribbon.
ว่าภาษากับเอื้อยพี่น้อง
อิหยังก็ Q นะ
คิว เบิ่งอีหยังสิเข้าตาเนาะนี่คิวหยังเว้าอ่ะเว้าให้เอื้อยฟังใหม่
S
คิวซะ
อืม Q
คิคิวแล้วก็อา
Q Q ก่อน
คิวคิวแล้วก็ยูบ่ลอย
Q O P Q R
U
อา
S U
S
E
S
Sun
หืม
S ซัน
Sun T
T W
U
U Umbrella
แม่นบ่
V
E S
วีแวน
W
W
Y
ฮะ
W หยัง
W ไหนยังว่าสะบอก
W
ยังวะนะ
X
S
X เด้อซะ
X
Y N
Z
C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  bar
Y Zebra.
เย
โอ้เย่เก่งมากเลย
้ very good.
A B C D E F G H I J K L M N O
เอ๊ะอายแล้ว
P R S T U
อย่าเว้า ละ
W X
ไปอย่า เว้าโอ้บางห้ามหันหนามาให้อันปลาลุงดูโอ้บางห้ามเก่งเก่งเก่ง
Y Z N
แอนยังลูก
S
แอนหมดบ่
ยังเนี่ย What is this?
ยังอ่ะได้มาได้มา
นี่
ได้มาได้มา
จะอีหยังเพิ่นว่าบ่ออกเบิ่งบ่ออก
ก็ได้มา
ได้มา
อีหยังก็ละ
ที่ได้มา
ได้มา
อีหลาคือฮู้ว่าเป็นไรมา
เผ็ด
เวท
เอ
ได้มานั่นนั่น
อ บานาน่าว่าไปแล้วบานาน่าว่าไปแล้ว
นั่นนั่นน่ะ นั่นนั่นยังนี่
อ่ะอีหยัง
What is it?
What?
ไว้สีขาว
Red.
ซาวเดอร์
Flower
ฟาวเดอร์
Flower
พาวเวอร์บ่ <laughs> แม่ผู้แม่ผู้สิสอนลูกกับ
Flower
V.
พระซาวเดอร์เพราะว่า
White. Red.
เอ้ยอันนี้สีถาม
ได้ ถามนี่
ดอกหยัง What is this?
What is this?
นี่มันยัง
นี่แม่นหยังลูกตอบนี่แม่นหยัง
V.
Flower
Flower
Power
Now the flower.
Power light white
White
white powder ดอกไม้สีขาวลูก
Red.
เลส
Flower
Flower.
Flower
Pink
Pink
flower.
Flower
Pink flower เอ้ยคือเก่งแท้ pink flower เว้ย
Red
นี่ pink flower
Flower
flower.
ไม่ใช่
white white flower
White White
แม่นบ่
Green flower.
นี่
อีหยังใส่นี่ล่ะนี่นี่ What
Red.
เลสเลสหยังลูก
Red.
บอกดังๆ
เลสอีหยัง
Lace
Red.
เลสหยัง
Flower
ถ้าต้องเว่าว่าสีก่อนจังเว่า power บ่ลอย
Flower. Blue.
power บ่ดอกไม้นะ
Flower.
Flower red Red flower
Yellow.
Powder
Flower.
เลส
Flower บ่แม่นเด้อ
Flower.
powder flower เว้ย
Flower Flower
flower เลสดอกไม้สีแดง
มันสิบานนี่มันสิบานนี่
โอเค พี่น้องมาฮอนนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อสบายดีสบายดี
สบายดี
สายเอาใหม่บ่เห็น
สบายดี
รอชมคลิปหน้าจ้า
สบายดี.